Birthday Happy birthday Happy birthday to you ครบรอบ สามสิบ ปี CSC นะครับผมก็ขอให้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาฮะไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าอะไรก็ตามครับ ขอให้มีปีที่ สี่สิบ ปีที่ ห้าสิบ ปีที่ หกสิบ ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยครับที่ครบรอบ สามสิบ ปีแล้วฮะ แล้วตะกี้ก็งานนี้ใช่ไหมก็มีอุปกรณ์ ไอ ที มีแกดเจิตมาขายเยอะแยะมากมายตะกี้เพื่อนผมถามหาคอมพิวเตอร์นะครับ บอกให้แนะนำไปทางทวิตเตอร์ด้วยว่าอยากได้คอมพิวเตอร์หาสเปคให้ที ความจริงความจริงถามผมได้นะเรื่องคอมพิวเตอร์ จริงๆจริงๆครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับครับครับเฮ้ย
ถามอะไรวะ
มีเสียงมาจากหลังเวทีไว้เฮ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค โอเค
เออร้องเพลงก่อนผมร้องไปสองเพลงแล้วผมมีอีกหนึ่งเพลงมาปิดท้ายตอนแรกอ่ะถ้ามันไม่มานะผมก็จะเอาเพลงมาร้องแต่พอดีมันมาแล้วผมเลยต้องเปลี่ยนเพลงฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมเตรียมเพลงมาแล้วผมจำเนื้อมาแล้วไปฟังกันครับเพลงนี้